สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวกันต่อนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Ready Mix Dress เนาะ หรือว่าจะเป็นเดรสรวมผ้านะคุณลูกค้า ตัวนี้เป็นงานเกรด B นะคะ จินนี่หนึ่งสามห้านะคะ จินนี่หนึ่งสามห้าก้อนมาสี่สิบห้ากิโลนะจ๊ะ เป็นงานคลาแบบคลาไซส์ มาเลย แนวใส่ทำงานใส่เที่ยว คละสั้นยาวมาเลยนะคะ สี่สิบห้ากิโล ขอแชร์แป๊บหนึ่งลืม ทำไมมันไม่ขึ้นกำลังไลฟ์สด โอเค เคแชร์เรียบร้อย มา มาดูงานต่อนะจ๊ะ เออ ได้หลากหลายแนวเลยนะคะ ในกระสอบเดียวเนาะ ใส่เที่ยวได้ ใส่ทำงานได้นะคะ ใส่เที่ยวได้ ใส่ทำงานได้นะ คลาแบบมาเลย คลาแบบคลาไซส์มาเลยนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นงาน ยู เอส นะคุณลูกค้า เป็นงาน ยู เอส นะจ๊ะ ส่วนใหญ่คืองานที่โกดังเราก็จะเป็นงาน ยู เอส นะคะ เคยมีงานเกาหลีมาก็ นานมาแล้ว ตอนนี้มีแต่งาน ยู เอส นะจ๊ะ ลูกค้าท่านไหนที่หางานญี่ปุ่นงานจีนไม่มีด้วยจ้ะเด้อ ขาสั้นยาวมาเลยนะจ๊ะ รวมผ้ามาเลยนะ ผ้าฝ้าย เอาผ้าคอตตอน ผ้ายืด ผ้า โพลี ชีฟองนะคะ อันนี้แนวแบบเป็นผ้ายืด ยาวๆ โอนาวีนะคะ อันนี้ของโอนาวีนะจ๊ะ มีทั้งแบบใส่เดี่ยวเสื้อ แนวแบบแขนกูด แขนยาว หมดแล้ว อันนี้เป็นผ้าแบบสะดุ้งเหมือนผ้าสะดุ้ง ผ้าสะดุ้ง ทำไมเขาถึงเรียกผ้าสะดุ้งอะอยากรู้มากเลย โดนแล้วสะดุ้งเหรอ อันนี้ผ้าคอตตอนนะคะผม เปื้อนเอาไปซัก เฮ้ย ขออภัยในความที่แม่ค้าหาวนะแม่ค้าง่วงนะจ๊ะ คลับแบบมาเลยนะคุณลูกค้า วัยรุ่นใส่ได้วัยทำงานใส่ได้ วัยผู้ใหญ่ใส่ได้ มีหลากหลายแนวเลยนะคะ มีทั้งแบบน่ารักเซ็กซี่หวานๆเรียบร้อย มีหมด สวยจบในกระสอบเดียว มีลูกค้าถามหางานเดรสที่มันเป็นเดรสขาวล้วนนะคะ อันนี้มี มีปนมานะแต่ถ้าเป็นแบบขาวล้วนทั้งกระสอบไม่มีนะคะ ขาวล้วนทั้งกระสอบเคยเอามาแล้วเจ้านายขายขาดทุนมากยับเยินมากนะคะ ทุนมาแพงมากเจ้านายมันเลยไม่เอาเข้าอีกแล้วนะจ๊ะ อุ้ยสวยน่ารัก อันไหนอะ มันกลับได้ไม่ใช่เหรอ
ลูกค้าอยาก
อันนี้อะ
มันกลับได้แต่มันเซฟไม่ได้
มันเต็มไงพี่
มันเต็ม
อืม อุ้ยสีเหลือง มัดย้อมสีเหลืองไว้น่ารักนะ ข้างหลังเป็นแนวแบบเซ็กซี่แบบเบาๆ feel แบบเดินทะเลเดินชายหาดนะคะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ เป็นผ้ายืด ช่วงนี้เขากำลังแบบ กระแสนะ กระแส ปลาแซลมอน <laughs> น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักนะข่าวช่วงนี้กำลังดังเลย งานโอเคอยู่นะคุณลูกค้างานเกรด บี งานโอเคอยู่นะคะ แต่ถ้าว่ามันมีเปื้อนมี มีตำหนิบ้างมันก็เป็นธรรมดาเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นงานมือสองนำเข้านะคะ งานมือสองนำเข้า โอ้ยสวยด้วยล่ะ ชอบอะผ้ายืดแบบเนี้ย ขออนุญาตนะ โอ้ย สวัสดีค่ะ อ๋อ ไอ้ที่พี่เขาเข้ามานี่คือไม่ใช่วันเดียวกัน ใช่ค่ะพี่เขาเข้ามาแล้วเขาเข้าพี่เขาเข้าเข้ามาเดือนนี้ ใช่ไหม ใช่ ใช่ มาวันนี้ค่ะช่วงน่าจะช่วงบ่ายบ่ายโมงอ่ะประมาณนี้ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ นี่เป็นแบบผ้ายืดนะคะผ้ายืดอ๋อมีแหวนด้วยนะเนี่ย อืมเซ็กซี่เซ็กซี่แบบเบาๆ บีแต่ก็ยังค่อนข้างใหม่อยู่นะ งานบีแต่ค่อนข้างใหม่อยู่นะคะ อุ้ย เห็นห้อยป้ายหนึ่งสอง อ๋อนี่เป็นแบบเสื้อคลุม เฮ้ยสวยดีนะ เอา <laughs> ตลกอะ ตลกเจ้าของอะ โอ้ยน่ารักดีนะคุณลูกค้า สวยนะ งานเกรดบีไม่แย่ไม่แย่ ว้าว เนนเซอร์เดนเซอร์ อันนี้เป็นผ้าแบบ ผ้าสะดุ้งหรือเปล่าผ้าพลีผ้าสะดุ้ง เขาเรียกกันแบบบางคนก็เรียกพลีบางคนก็เรียกผ้าสะดุ้งนะคะ สั้นยาวคละคละกันมาเลยนะคะ คละคละกันมาเลยคละแบบกันมาเลย แบตเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย โอ้อันนี้จะเป็นสาว plus size สาวอวบ สาวอวบสาว oversize งาน คละไซส์มาเลยนะคะ งานคละไซส์มาเลย ซี เค ก็มานะคะ เป็นเดรสผ้ายืดนะ ซี เค Calvin สีส้มอีกต่างหาก เอ้า นี่ นี่ สวยนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นงานปักนะคะ เอองานโอเคเลยนะคะคุณลูกค้าเกรด B แต่งานโอเคอยู่นะ ค่อนข้างใหม่เลยนะ น่ารักนะ สีแดงเป็นแบบใส่เดี่ยว ใส่แบบ คาเฟ่คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ใส่เที่ยวคาเฟ่คาเฟ่นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นแนวแบบเรียบร้อยสายหวาน เขียนยาว เนี่ย โอ้ย ไม่แย่เลย บอกเลยไม่แย่ งานโอเคเลยนะจ๊ะ งานเกรด B บางรหัส งานเกรด B บางรหัสนี่คือแบบ ไม่สวยเท่านี้นะ อุ๊ย ใส่ตัวนี้ได้ไหม เปลี่ยนตัวดีกว่า แป๊บนึง โอ้ มองไม่เห็นแล้วเนาะข้างในเสื้อข้างในเป็นสีดำเหมือนกัน เหมือนเป็นแบบเสื้อแขนยาวไปเลยแล้วก็เป็นกระโปรงลายดอกนะคะ อันนี้มันเป็นสีดำไงข้างในก็เป็นสีดำ อุ๊ย แต่แบบแบบยาวก็เยอะนะคุณลูกค้าแบบสั้นก็แบบ สั้นประมาณเข่าเนื้อเข่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ วันนี้ก็อกแบบเซ็กซี่ แนวเซ็กซี่ ว้าว อันนี้ชุดแบบคนเรียบร้อย กระโปรงชั้น โอนวี่อุ้ยคุณลูกค้าเกรด บี แต่ผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะ อุ้ยสีขาว สีขาวแต่น้อง แต่น้องดูดสีของคนอื่นมา แต่สวยเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยคุณลูกค้าดูข้างหน้าสิ ซักได้ไหมอ่ะ ไปซักได้ไหมอ่ะ เป็นงานแบบฉลุนะคะสีขาว เสียดายนะ แต่บางคนเขาก็ซักออกนะ พวกงานแบบ งานที่มันแบบสีตกอ่ะ นี่อันนี้เขาป้ายมันเลยนะจ๊ะ แฟชั่นโนวาเหรอ เป็นจังไหนล่ะ โอ้ จะเอาไหนก็พูดนะใส่บ่เป็น อืม อันนี้เป็นเดรสรวมผ้าเกรด B นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าเดรสรวมผ้าเกรด B นะจ๊ะ สี่สิบห้ากิโล จำนวนตัวเดี๋ยวหนูค่ะอ๋อเดี๋ยวแม่ค้านับให้ทีหนึ่งนะจ๊ะนะ ประมาณถ้าจะประมาณก็ประมาณร้อย สามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ แล้วกันนะคะ colorful มากจ้าเป็นดอกทิวลิปเมื่อกี้ งานเกรด B ถือว่าโอเคเลยนะจ๊ะ งานสวยกว่าบางป้ายนะบางป้ายนี่เปื้อนเปื้อนเปื้อนเยอะกว่านี้นะ แบตก็จะหมดเน็ตก็มาหมุน อุ้ย เหมือนมันเตือนแล้วอะเดี๋ยวต้องรีบๆแล้วล่ะจ้ะ เกาะอกเกาะอกใส่เดี่ยวแขนกุดแขนสั้นแขนยาวมีหมดเลยนะคะ ครบจบในกระสอบเดียวนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า รีวิวจะส่งให้ฟรีงานห้อยป้ายก็ เอ้างานห้อยป้ายเมื่อกี้ ไง อันนี้ก็งานห้อยป้ายนะคะ อันนี้ก็งานห้อยป้ายนะ งานห้อยป้ายก็มีปนมาเหมือนกันนะคะ โอ้เกรด B นะเนี่ยแต่งานห้อยป้ายก็มีปนมาด้วย เดี๋ยวขออนุญาตรื้อๆนิดนึงนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า ตัวเมื่อกี้สีเข้มนะคะแต่มันอยู่ใกล้กล้องมันก็เลยสีสีสะท้อนแสงสีซีด เมื่อกี้มันเป็นสีกรมเนาะ สีเข้มมากเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยน่ารักดีนะ Colorful อันนี้เป็นผ้าฝ้ายน้องจะค่อนข้างยับ ผ้าฝ้ายผ้าคอตตอน ต้องเอาไปรีดนะคะถึงจะสวย ว้าว เป็นแบบเดรสยาว โอ้ น้องเปื้อนนะคะ น่าจะซักออกนะ เหมือนเปื้อนฝุ่น ขอรื้อข้างล่างได้ไหมอ่ะแบตมันจะหมดอ่ะเดี๋ยวไม่ทัน อันนี้ก็ออกแนวแบบเรียบร้อยนะคะ แบบแขนยาว มาได้ เพราะความสั้นมันไม่ได้สั้นมาก แล้วอันนี้ก็แนวแบบ พริ้วๆนะคะ เดินชายหาด ทรงแบบนี้ทำให้แบบ เขาเรียกอะไรนะ ใส่แล้วดูผอมดูเพรียวนะลูกค้าทรงแบบเนี้ย เดรสทรงแนวเนี้ย ใส่แล้วดูสูงร้อยแปดสิบ <laughs> โอ้ยสวยดี สีแดงสีแดง ว้าว สีแดง อืม ผ้าชีฟองชีฟอง ผ้าชีฟองนะคะ ขออนุญาตนะจ๊ะ หรือข้างล่างนะ เอา อ๋อใกล้หมดแล้ว อุ้ยสีม่วง สีม่วงสีม่วงแบบพาสเทล ลายดอก สีม่วงพาสเทลลายดอก ผ้ายืดนะจ๊ะ น่ารักดีนะ ใส่จังไหนล่ะ จังสีบอก น่ารักนะเนี่ย เป็นแบบมันย้อม สีฟ้า แนวป่าไม้นะ แนวป่าไม้ บอกถึงแบบเป็นคนรักธรรมชาติ พูดไปนะพูดไปเรื่อยอะ สีม่วงสีม่วง กดนิดนึง กดขึ้นมานิดนึง โอเคคุณลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ พอดีแหละว้ายไปเหลือสามเปอร์เซ็นต์แล้ว อำลาก่อน ไปเหลือสามเปอร์เซ็นต์แล้ว ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้นะคะ Lady Mix Dress เนาะ แบบที่แม่ค้าใส่อยู่ก็ เนี่ยแบบยาวนะคะแบบยาวแบบนี้แต่ที่จริงมันเป็นสายเดียวนะคะแต่ข้างในนะคะใส่เสื้อสีดำมามันก็เลยมองไม่เห็น อ่ะคุณลูกค้า Lady Mix Dress นะคะตัวนี้เป็นงานเกรด บี นะเป็นงานรวมผ้านะคะเดรสรวมผ้านะ มีทั้งผ้ายืดผ้าผลิตผ้าชีฟองผ้ ฝ้ายนะคะคล้ายๆกันเลยผ้าสะดุ้งอ่ะ สี่สิบห้ากิโลจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งนะคะประมาณ ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ นะคะประมาณนี้เดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่ง